อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า แซด แปดร้อย นะครับผมคันนี้ปีคศสองพันสิบสี่แท้นะครับ สีขาวดำนะครับ มาพร้อมท่อแต่งลั่นๆนะครับ ซีบีออเป็น full ไทเทนะครับผม มี กันแข้งนะครับผม ชุดเกียร์ครบนะครับ ท้ายสั้นนะครับ กันรอยถัง แฮนด์แต่งนะครับผม มือคลัตช์มือเบรกแต่งครบนะครับ รถรวมๆสวยนะครับ เลขไมล์สองหมื่นหกนะครับผม โซ่ใหม่นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง ทีเดียวติดนะครับ โซ่ใหม่นะครับผม รถรวมๆสวยนะครับ มีริ้วรอยตามอายุเล็กๆน้อยๆนะครับ นอกนั้นสวยนะครับ ไม่มีไฟเครื่องหรืออะไรโชว์นะครับ เสียงป้ายทะเบียนนะครับ ยึดน็อตไม่ครบ เดี๋ยวแก้ให้ได้ครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับคันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับผมเอกสารครบเล่มโอนนะครับคันนี้ภาษีขาดเกินมานะครับแจ้งจดใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ สต็อปเปอร์อะไรเดิมหมดนะครับผมประมาณนี้ครับรถอยู่อำนาจเจริญนะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ